Kanjana Sunset, to be your lawfully wedded wife, to love, honor, and cherish, in sickness and in health, for richer or poor.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวไทยสะใภ้เม็กซิกันนะคะเอาวันนี้นะทุกคนค่ะก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็ตั้งใจนะคะ จะมาทำคลิปนะให้ทุกคนนะคะ ความจริงก็อยากจะมาเล่าด้วยนะคะ เป็นความทรงจำดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะมาตอบคำถามนะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องหลายๆเรื่องนะคะ ของตัวเองนะคะ เป็นเป็น คิว แอนด์ เอ นะคะ ของตัวเองให้ฟังกันนะคะว่าที่ไปที่มานะคะ ก่อนที่จะได้มาเป็นสะใภ้เม็กซิกันเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ก่อนก่อนที่จะได้มาแต่งงานกับคนเม็กซิกันนะคะ แล้วก็ปุ๋ยแต่งงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็อย่างอย่างที่อ่าไฮไลท์ข้างต้นนะคะ ได้โชว์ไปนะคะ ก็จะให้ดูด้วยว่าพิธีนะคะ พิธีแต่งงานที่อเมริกาเนี่ยทำมันยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าถึงในในส่วนของเอกสารของการแต่งงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าปุ๋ยจะมาเล่าในส่วนของอ่า <laughs> ไปเจอกันได้ยังไงนะคะทำไมถึงได้มาเป็นสะใภ้เม็กซิกันนะคะ แล้วก็คบกันมากี่ปีนะคะ คนเม็กซิกันเนี่ยเป็นยังไงเหมือนฝรั่งอ่าผิวขาวของอเมริกันไหมนะคะ วัฒนธรรมเป็นยังไงดีกว่าแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้มีเรื่องเล่าที่แบบอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ถามมาเหมือนกันนะคะอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ก็คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยขออนุญาตเล่าย้อนไปแล้วกันนะคะ เล่าเล่าย้อนไปช่วงที่อยู่มัธยมเนี่ยมันเคยมีความฝันนะคะว่า ว่าปุ๋ยเนี่ยอยากจะเป็นเมียฝรั่งนะคะ อยากจะเป็นเมียฝรั่งเหมือนคนอื่นเขานะคะ อยากที่จะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ตอนนั้นมันเป็นเพียงแค่ความฝันนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีแฟนคนไทยอยู่นะคะ ตอนนั้นก็เรียนไม่เรียนเกือบไม่จบนะคะ เพราะว่าก็มีการมั่นคาโรงเรียนนะคะ เรียนไม่จบเอาหัวคาโรงเรียนนะคะ แต่ว่าก็ยังจบป หก นะคะ อ่า ม หก นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ จนเลิกกันกับแฟนคนแรกนะคะ ก็ไปมีแฟนคนที่สองก็เนี่ยแหละค่ะ ความคิดเนี้ยมันเริ่มกลับคืนมานะคะ เพราะว่าแฟนคนแรกก็เริ่มเขาเจ้าชู้มากๆนะคะ แฟนคนแรกเจ้าชู้เหมือนกัน แต่ว่าบ่ได้แต่งนะคะ ทีเนี้ยพอมาอยู่กับคนที่สองเนี่ย คนนี้เนี่ยแม่ไม่ได้รับรู้นะคะว่าว่าอยู่กับผู้ชายคนนี้นะคะ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะ กับคนคนนี้นะคะ ก็ทำงานชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ทุกคนค่ะ หมายถึงว่าเฮ็ดงานเดือนละหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะคะ ทำงานบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ทำงานเดือนละหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดค่าเช่าห้องเดือนละสี่พัน เราเป็นคนจ่ายซะส่วนใหญ่ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยติดยานะคะ ซ้อมทำร้ายร่างกายก็มีบ้างนะคะ มีมีในส่วนผู้ชายขี้หึงนะคะ ก็ทำร้ายร่างกายบ้าง เพราะว่ายาเสพติดเนาะค่ะ เขากะเหตุให้เขาควบคุมสติบอยู่สิไหมคะทุกคน ความขี้หึงของเขาเนี่ยมันก็ปะทุขึ้นมา มันก็มีการทำร้ายร่างกายเราบ้าง ทีนี้เราก็ทนนะคะ เพราะว่าเขาสงสารเขาสิไหมจ๊ะ แต่พออยู่ไปอยู่มา มันมันเริ่มสงสารตัวเองขึ้นมานะคะ ทุกคน อยู่ไปอยู่มาเนี่ย มันเริ่มมีความสงสารตัวเอง สงสารตัวเองมากๆ ที่เงินเดือน มู่รุ่นเดียวกันเขามีรถแล้วนะคะ บางคนเพื่อนบางคนเนี่ยออกรถแล้วนะคะ แล้วก็ เพื่อนบางคนนี่ก็ทำไปเรียนนะคะ ไปเป็นครู จบเตรียมจะจบมหาลัย เตรียมสิได้เป็นครูนะคะ แล้วมองกลับมาหาเจ้าของเองป้า แม้แต่มอไซค์ยังไม่มีจะขับเลยนะคะ ตอนนั้นก็แบบ เฮ้ยทำไม <laughs> ทำไมกูก็เป็นตะลึกตนซาแท้อย่างนี้ไหมคะทุกคนก็เลยตัดสินใจนะคะว่าเอาละ กูสิหาผัวฝรั่ง <laughs> เนี่ยความคิดนี้มันกลับคืนมานะคะ พอความคิดนี้มันกลับคืนมาเนี่ยเราก็มา เริ่มเริ่มแรกนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราเราอ่า มีแอปพลิเคชันหาคู่ก่อนนะคะหนึ่งคือแอปพลิเคชันหาคู่นะคะบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งซึ่งคนไทยหลายๆคนที่กำลังจะมีสาอยากได้สามีฝรั่งก็คงจะรู้จักแอปนี้นะคะแต่ว่าขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะคะมันก็อาจจะเป็นการโฆษณาให้ของเขาเนาะก็เอาเอาเป็นว่ามันเป็นบริษัทหนึ่งแอปพลิเคชันหนึ่งในการหาคู่แล้วกันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า เพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาจะมานะคะแต่ว่า เขาก็มานะคะแต่ว่าพอพอมาแล้วมันไม่คลิกกันนะคะพอเขามาแล้วเนี่ยมัน มันเหมือน <laughs> ทำไมทำไมเขา alert เกินไปเขามีความสุขเกินไปเขาเขาอาจจะทำงานหนักเกินไปนะผู้ชายคนนั้นพอมาเจอกันเนี่ยเหมือนเหมือนว่าเขาใช้ชีวิตสุดสุดไปดื่มเยอะมาริฮวาน่านะคะหรือว่ากัญชาเขาก็ดื่มซึ่งเราเราไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้อะไรชอบ ผู้ชายที่แบบโลดโผนสนุกเฮฮาอะไรขนาดนั้นนะคะก็ก็ก็เดทกันไปแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็รู้แล้วว่าเอาเราเราคงจะไปกับเขาไม่ได้เขาก็ดูทรงแล้วเขาก็คงไม่ใช่กับเราเหมือนกันนะคะก็ต่างคนต่างไปนะทีเนี้ยพอมาคนที่สองอะนะคะก็เป็นคนโซนยุโรปนะคะคนนี้ก็คบกันได้ประมาณนึงนะคะแต่ทีเนี้ย เรื่องของเรื่องอะเรามาเจอแฟนนะทีนี้ทุกคน เรามาเจอแฟนเนี่ยมันช่วงก้ำกึ่งกับผู้ชายคนนั้นนะคะที่เรากำลังคบหาอยู่นะคะทีนี้ก็ ทีนี้เราพอเราคบเราเราไม่ได้เรียกว่าคบแล้วกันนะคะกับสามีเนี่ยจะเล่าให้ฟัง <laughs> หนูว่าเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเราเราหนีจากแฟนคนไทยคนที่สองมาด้วยการลักเก็บกระเป๋าไว้ย่ำกลางคืนนะคะพอ พอผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาไปทำงานแล้วเราเก็บกระเป๋าแล้วเราขอเราวิ่งหนีเลยแล้วเราไปขอความช่วยเหลือไปขออยู่กับคนรู้จักของเราคนหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลยนะคะเราก็ไปตามทางของเรานะคะด้วยการไปหาผัวฝรั่งอย่างเต็มที่นะคะทุกคนอันนี้บริวารแบบคือคือมาพูดแบบไม่ได้โลกสวยเลยนะคะว่าเราจะไปหาผัวฝรั่ง ก็คือเราไปในเวหาฝรั่งเลยนะคะเราไปดื่มเราไปดื่มเราไปมองหาเราไปหาฝรั่งเราไปหาอย่างนี้เลยนะคะกับคนที่กับคนที่มาเป็นสามีเนี่ยนะคะทุกคนก็คือบ่ได้คบนะคะเออ จะบอกว่าไม่ได้คบนะคะ ไม่ได้คือเจอกันปุ๊บนะคะหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ตรงนี้เนาะนะคะ เราไปเจอเขาที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ เขามาคนเดียวนะคะ เขามาประเทศไทยครั้งแรกมาคนเดียว <laughs> ทุกคน เขามาครั้งแรกนะคะ แล้วมาคนเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้นี่เขาบอกว่าเขาเที่ยวซอยพัดพงนะคะ เขาเที่ยวเขาไปเที่ยวทองหล่อเขาไปเที่ยวซอยคาวบอยเขาไปเที่ยวมา แต่ว่า <laughs> มันไม่มีผู้หญิงคนไหนมองหา <laughs> คือแบบอาจจะด้วยอ่าบริบูลีนะคะบริบูลีเด้อทุกคน แต่ว่าเขาอาจจะเขาอาจจะคิดว่านางเป็นคนอินเดีย แล้วแบบไม่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยแบบว่าเออไม่ค่อยเปย์ไม่ค่อยจ่ายไม่อะไรอย่างเงี้ยนะเออ แต่ว่าเรา แต่ว่ารู้จักนางนี่คือคนละเวเลยนะ ถึงหน้านางจะเป็นเป็นโซนนั้นนะคะ แต่ว่า นางเป็นคนอเมริคนอเมริกันที่ใจดีมากๆนะ เป็นสัญชาติเชื้อชาติอเมริกันนะทุกคน อ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะ พอมาเจอนางนะคะ ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะ แล้วหนูเนี่ยความความกีเคียวของหนูเนี่ย ก็เข้าไปทักเขาก่อนนะคะ ก็เข้าไปทักเขานะคะ ก็บอกว่าอุ้ยน้ำหอมของคุณเนี่ย มันกลิ่นอะไร เออ มันหอมจังเลย คือคือมันไม่ใช่น้ำหอมของอาหรับนะคะ มันมันเป็นหอมแปลกๆ ก็คือเพิ่งมารู้ทีหลังนะคะว่าว่าเม็กซิกันใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ย ผู้ชายทุกคนอะ แทบจะใช้กลิ่นนี้กันทุกคนเลยนะทุกคน แต่ก็ยังไม่ไม่จำไม่ได้นะคะ ว่ากลิ่นอะไรแต่เป็นชื่อภาษาสเปนนะคะ อืมผู้ชายเม็กซิกันใช้กลิ่นนี้กันเยอะมากนะคะ เพิ่งมารู้ทีหลังหลังจากที่แบบว่าอ่ามาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็ ทีเนี้ยพอเรามา ก็ไปทักเขา ก็บอกว่าเฮ้ยเธอชื่ออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทีนี้เขาก็เลยซื้อดื่มให้นะคะ พอซื้อดื่มให้เนี่ยเขาก็ถามว่าจะไปเที่ยวกับเขาไหม ด้วยความใจง่ายของหนูอีกแหละเออทุกคนหนูก็บอกว่าไปไปสิเธอจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะโอเคก็ก็ตกตกลงปรงใจกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันนะเออเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปพัทยานะเดี๋ยวเขาจะไปเกาะล้านอย่างนี้นะโอเคโอเคฉันไปด้วย <laughs> ก็ไปกับเขานะคะทุกคนค่ะหลังจากหลังจากที่คุยกันได้แค่หนึ่งชั่วโมงนะคะก็ได้เสียเป็นผัวเป็นเมียกันเลย อันนี้เอาเรื่องจริงนะคะทุกคนค่ะแต่จะบอกว่าคนที่อยากได้ผัวฝรั่งนะเอาจริงคุณต้องใจกล้าหน้าด้านนะอันนี้เรื่องจริงนะคะ <laughs> อาอาจจะแล้วแต่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าคุณคิดว่าอะด้วยส่วนตัวหนูนะอันนี้จะไม่พูดถึงคนอื่นนะคะแต่จะบอกว่าด้วยส่วนตัวปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยคิดว่า ปุ๋ยว่าเป็นปุ๋ยว่าเป็นผู้สาวแรกรุ่นนะคะอืมปุ๋ยไม่ใช่คนแรกรุ่นนะคะปุ๋ยก็ผ่าน ขออนุญาต ขออนุญาตไม่ไม่อะไรเลยนะคะต้องบอกว่าปุ๋ยก็ผ่านผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะผ่านการมีผัว ผ่านการมีผัวคาโรงเรียนนะคะเรียนมห้านี่มีผัวแล้วนะคะ พอพอมหกจบมหกมามาเรียนปีหนึ่งนะคะก็มาอยู่กับแฟนมารักมารักแม่อยู่กับผู้บ่าวอีกนะคะก็ก็เป็นคนที่สองนะคะส่วนส่วนส่วนแฟนนี่เอาจริงก็นั่นแหละนะคะผ่านผ่านมาสักประมาณกว่าจะมาเจอแฟนนี่ก็มีแฟนมาแล้วสามคนนะคะก็มาเจอมาเจอสามีคนนี้นะคะแต่ว่าด้วยบ่ว่าสิเป็นบุญภาวาสนาสุขหรือว่าบ่สิเป็นอีหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะอืมเขาก็ได้มาเจอกันนะคะก็คุยกัน ได้มาอยู่ด้วยกันแค่แปดวันนะคะเพราะว่าเพราะว่าอ่ารู้จักกันหนึ่งชั่วโมงแรกเนาะจ้ะรู้จักกันหนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็อ่า จะเรียกว่า รู้จักกันหนึ่งชั่วโมงแรกก็ไปกับเขาแล้วนะคะอืมก็ไปกับเขาแล้วเขาชวนไปเที่ยวเขาชวนไปห้องก็ไปแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันแปดวันนะคะวันแรกที่เมามากๆเลยนะ ก็ก็คือเหมือนที่จะบอกนะคะว่าบุญภาวาสนาสุขนะคะเพราะว่าถ้าถ้าคนไทยเขาคงไม่อยากได้นะคะผู้หญิงขี้เมา ขี้เมาชนิดที่ว่าห้องน้ำโรงแรมเจอกันวันแรกนะคะห้องน้ำโรงแรมมันจะมีฝักบัวกับโทรศัพท์โทรศัพท์กรณีฉุกเฉินเนาะทุกคนเราอะเอา เอาเอาโทรศัพท์ฉุกเฉิน <laughs> มาฉีดเป็นสายฉีดตูดนะทุกคนค่ะเออ เขาก็บอกว่าเอ้ยมันทำอะไรวะแต่ว่า ก็ผ่านมานะคะพอมาอยู่ด้วยกันสักเก้าวันเนี่ยวันที่แปดสิวันที่แปดไม่ใช่วันที่เก้านะวันที่เก้าเราจะไปส่งเขาที่สนามบินนะคะ ก็ เขาก็พูดเรื่องวีซ่าขึ้นมาทุกคนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาพูดเรื่องวีซ่าเม็กซิโกนะคะเขายังไม่ได้พูดเรื่องวีซ่าอเมริกานะคะทีเนี้ยพอเขาพูดเรื่องวีซ่าอเมริกาขึ้นมามันก็ทำให้เอ้ยทำไมผู้ชายคนนี้แบบเราก็กำลังเคว้งคว้างค่ะเราก็กำลังอยากจะมีครอบครัวพอดีนะคะเขาก็มาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เลยทำให้อยากตัดสินใจอยากจะอยู่กับเขานะคะพอหลังจากนั้นเนี่ย ก็เพื่อนก็กลับมาที่ประเทศอเมริกานะคะก็ ทีเนี้ยสามสามเดือนถัดมานะคะก็ยังมีเซอร์ไพรส์ล็อตที่สองนะทุกคนเซอร์ไพรส์ล็อตที่สองเนี่ยนางบอกว่าอ่าตอนนี้นางไปเที่ยวเม็กซิโกนะเดือน เขาเราเจอกันเดือนพฤษภานะคะพฤษภาส่วนมิถุนามิถุนาเนี่ยเขากลับมาที่อเมริกานะคะกรกฎาเนี่ยเขาไปเม็กซิโกแล้วก็ไปทำวีซ่ารอบใหม่จะกลับมาไทยอีกรอบที่สองนะคะอันนี้แหละนะคะก็ก็มามาอยู่ที่เรานะย้ายห้องนะคะมาอยู่ที่วงเวียนใหญ่นะคะทีนี้เพื่อนก็บอกว่าขอที่อยู่เธอใหม่หน่อยสิเดี๋ยวฉันน่ะจะส่ง ฉันจะส่ง ของขวัญไปให้คุณมาซันเดย์ทุกคนแต่แจ็คพอตก็คือนางมาเคาะห้องนะคะวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ สามีมาเคาะประตูห้องแล้วบอกว่าเอาเซอร์ไพรส์มาสำหรับปื้อทุกคนค่ะถ้าแบบว่าสมมตินะว่าถ้าสมมติว่าปุ๋ยนะพาผู้ชายหรือว่า พาคนเข้าห้องนี่ก็คือซวยใหญ่มากนะคะหลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกันนะคะประมาณสามเดือนรอบรอบนี้ค่ะก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจพาพาแฟนเนี่ยกลับบ้านนะคะพาแฟนกลับบ้านไปที่ศรีสะเกษนะคะก็เลยได้ไปรู้จักกับพ่อกับแม่นะคะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มาที่ประเทศอเมริกานะคะทุกคนก็ ก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ประมาณหนึ่งปีนะคะ ถึงถึงได้มาหา ถึงได้มากับแฟนนะคะ มามาหาแฟนเนี่ย ที่ที่เม็กซิโกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ทำงานแต่งงาน <laughs> ทำการแต่งงานกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตามภาพตามวิดีโอด้านหน้านั้นเลย
Together here today to join this man and woman in the bonds of holy matrimony. Kanjana Son- Sunset,
Sunset.
do you take Julio Cesar Moscoso
Yep.
to be your lawfully wedded husband, to love, honor, and cherish in sickness and in health, for richer or poorer, and forsaking all others, keep yourself only unto him, so long as you both shall live?
Yes, sir.
Julio Cesar Moscoso, do you take Kanjana Sunset to be your lawfully wedded wife, to love, honor, and cherish in sickness and in health, for richer or poorer, and forsaking all others, keep yourself only unto her, so long as you both shall live?
Yes, I do.
You have rings?
No.
Okay, okay. All right. For inasmuch as Kanjana and Julio have consented together into wedlock and have witnessed the same by the exchange of vows, by the power and virtue vested in me as a magistrate of North Carolina, I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride.
Yeah, thank you.
Get out of the way.
ค่ะ หลายคนก็อาจจะถามนะว่า อ่ะ ได้เงินเดือนบ่สิไหมคะคนอยู่บ้านได้ส่งให้พ่อให้แม่ใช้บ่อย่างนี้นะคะ มันมันมีคำถามนะคะ แล้วก็ ปุ้ยนี่อยู่กับสามีมาหกปีนะคะ กว่ากว่าจะได้เริ่ม กว่าจะได้เริ่มทำการสร้างบ้านเนาะค่ะ กว่าจะได้ทำการอ่าทำอะไรต่างๆเนี่ยนะทุกคนก็มีคนมีคนพูดมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าฝรั่งขี้นกนะคะ มีคนพูดเยอะมากๆนะคะ ว่าฝรั่งขี้นกฝรั่งนั่นฝรั่งนี่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เงินนะคะ ก็จะบอกว่าฝรั่งเนี่ยหลายๆคนนะคะเขาก็ทำงานนะคะ ทุกคนคะก็เราก็เป็นคนระดับกลางนะคะ สามีทำงานทุกวันนะคะ สามีขยันทำงานมากๆนะคะทำงานเก็บเงินทุกวันบ่ได้เที่ยวบ่ได้ดื่มบ่ได้ไปไสจักเทื่อนะคะ สามีนี่คือทำงานแบบหนักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าได้ส่งให้พ่อให้แม่ใช้ไหมก็ส่งนะคะ ส่งทุกเดือน หรือบางบางครั้งที่ไม่ที่ว่างเว้นไปก็คือเว้นแต่ว่าก็ไม่ได้เว้นนานนะคะ ถามว่าส่งเยอะไหมส่งตามกำลังนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ หลายคนก็ถามเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าหนูน่ะมีเงินเดือนใช้ไหมไม่มีนะคะ ทุกคนค่ะ ปุ๋ยไม่มีเงินเดือนนะคะ สามีบ่ได้ให้เงินเดือนเด้อจ้ะแต่ว่าปุ๋ยเนี่ยจะได้ได้เป็นบัตรเครดิตเนาะค่ะ ก็คือปุ๋ยจะมีบัตรเครดิตเป็นชื่อของปุ๋ยเลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอยากจะซื้ออะไร ปุ๋ยจะจ่ายใช้จ่ายอะไรเนี่ย ปุ๋ยก็จ่ายได้เลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นเมียนะคะเฮาบ่ได้หาเงินเองเนาะเฮาก็เฮาอยากได้หยังเฮาก็ต้องถามพ่อบ้านก่อนคือเก่านะคะ ว่าเอ้ย ฉันอยากได้อันนี้ฉันซื้อได้บ่แต่แต่ถ้าเป็นกับข้าวเนี่ยเราเป็นเราเป็นคนดูแลทุกอย่างนะคะ ของใช้ในบ้านค่ากับข้าวอย่างเงี้ยไม่ต้องมาตั้งงบให้ฉัน ฉันคิดว่าอะไรที่มันสมควรฉันก็ซื้อนะคะ หรือว่าเราอยากกินอะไร แต่แต่ว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องกับข้าวเรื่องซื้อของเข้าบ้านเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าเราซื้อเรากินนะมันไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ซื้อมาแล้วเห็นเราทิ้งนะทุกคน อืมอันนั้นแหละเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะคะ เริ่มจมเริ่มบายเขาแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ตอบนะคะ ว่าบ่มีเงินเดือนนะจ๊ะทุกคน อืม หลายๆคนที่เพิ่นจะพูดว่า โอ๊ยเมียฝรั่งต้องได้เงินเดือน เขาให้เงินเดือนบอกรณีปากันปากันก็คือปาค่ะ อย่างหย่ายังไงเราก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้องเรียกร้องได้อยู่แล้วนะคะ จังไดเขาจดทะเบียนสมรสเขาก็ต้องเรียกร้องของในสิทธิ์ในส่วนของเราได้อยู่แล้วเนาะอืม แต่ว่าแต่ว่า จีไปบอกว่าเพิ่นให้เงินเดือนบอฝรั่งส่วนใหญ่นะทุกคนค่ะน้อยมากนะ น้อยมากๆนะคะ ที่เขาจะให้เงินเดือนเมียนะทุกคน อาจจะมีนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าทุกคนรู้จักกับเมียฝรั่งส่วนใหญ่นะทุกคนเขาก็จะได้ในส่วนแบบว่าเอออยากได้อะไรสามีซื้อให้ อยากได้อะไรเขาก็ให้ฝรั่งส่วนมากเนี่ยจะบ่ได้มาขี้ถี่กับเมียดอกจ้าว่าอยากได้อีหยังบ่ได้อีหยังบ่ค่อยได้เนาะค่ะอยากส่วนมากเขาก็จะซื้อให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเดือนนะบ่ค่อยมีไผดอกค่ะ ให้เงินเดือนเมียอืมให้เงินเดือนเมียอืมข่อยก็บอกนะบอกหลังอีกแล้วโอ้ไทยก็ตกลาวอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีใครได้เป็นเงินเดือนนะเท่าที่รู้จักมาเท่าที่ได้สัมผัสมานะคะบ่ว่าจะเป็นเพื่อนหนูเขาสามีพาเที่ยวรอบโลกก็ไม่ได้เป็นเงินเดือนนะคะ แล้วอยากอยากส่งให้บ้าน อยากส่งให้ครอบครัวอย่างเงี้ยเธอต้องหาเอาเองเธอต้องทำงาน แล้วเธอจะส่งให้ครอบครัวเธอ แต่ว่าถ้าเงินดูแลในส่วนของดูแลเธอ ฉันดูแลใช้จ่ายค่าใช้จ่ายให้เธอ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าได้เงินเดือนไหมส่วนน้อยนะคะ ส่วนน้อยนะที่จะได้เงินเดือนนะคะ แต่ว่าเมียฝรั่งทุกคนที่มาอยู่ต่างประเทศนะเขาเขาทำงานกันทุกคนนะคะ เมียฝรั่งที่มาที่นี่ทุกคนสู้ชีวิตทุกคนขยันนะทุกคน ก็ทำงานกันหนักมากๆนะคะ กว่ากว่าทุกคนสิได้กลับไปแล้วเป็นส่งสอนส่งมาดามนะทุกคน อืมอยู่ต่างประเทศทุกคนก็นี่แหละ อืมทำงานหัวหมุนกันนะคะ กว่าที่จะได้กลับไปมีความสุขล้านลาเวเคชั่นกลับบ้านไปเที่ยวต่างๆนะคะ ทุกคนก็ประหยัดทำงานเก็บเงินกันทั้งนั้นนะคะ ถ้าถ้าทุกคนใครที่โชคดีก็ดีไปนะคะ ผู้ใดที่แบบว่าเพิ่นโชคดีเพิ่นได้สามีที่แบบว่ามีฐานะมีมีฐานะร่ำรวยนะคะ มีอ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังก็มีกำลังทรัพย์ให้แฟนสแปนต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นบุญภาวาสนาของเพิ่นเนาะ แต่ว่าส่วนเราเนี่ยอยู่ในระดับกลางนะคะ สามีทำงานทุกวันอยู่ในอยู่ในชนชั้นที่บ่ได้ บ่ได้ถือว่าสามีอยู่ในรายได้ขั้นต่ำนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นก็หาเงินได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ ไม่ได้ทำงานอยู่ดีนะคะ เราเป็นเมียเนี่ยก็ไม่ทำงานอยู่ดีนะคะ ก็ยังไงถึงเพื่อนจะหาได้เยอะยังไง แต่ว่าเขาก็ทำงานคนเดียวนะคะ ดูแลค่าใช้จ่ายสามคนในบ้าน แล้วก็ยังต้องดูแลพ่อแม่เราที่อยู่ไทยด้วยนะคะ ก็แค่นี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะมู่เจ้าก็ไม่ต้องมาถามข่อยต่อได้จ้ะ ว่าข่อยได้เงินเดือนบ่นะคะ แล้วก็ฝรั่งขี้นกนี่ก็เออ ความจริงก็บ่มักหรอกค่ะทุกคนค่ะบ่มักนะคะ แต่ว่าก็ก็ต้องอดเอานะคะ เพราะว่า ก็แค่นั้นแหละนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะคลิปคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เลยจะมาเล่าว่าเจอแฟนที่ไหนนะคะ ก็คือเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ ด้วยความแรดความกีความเคียวอะไรของเราก็แล้วแต่นะคะ เราก็ไปทักเขาก่อนนะคะ ก็เลยได้เพื่อนมาเป็นพ่อของลูกนะคะ เป็นพ่อของบักแสบนะคะ เป็นฤาษีของ <laughs> เป็นฤาษีของบัวคำนะคะ เพื่อนเพื่อนก็เป็นฤาษีของของสาวบัวคำนะคะ จนถึงทุกมื้อนี้แล้วนะคะ ก็คบกันมาแล้วก็เจ็ดปีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีอาถรรพ์อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ปีที่เจ็ดมันมันก็มีนะคะ มีทั้งมีทั้งรัก มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์นะคะ อยู่กันมาก็มีทั้งมีทั้งสุข มีทั้งทุกข์เลยนะคะ มีผิดกันแน่คือกันล่ะค่ะ ผิดกันคือกันกับคนไทยนะคะ ฝรั่งต่อให้เขาจะดูแลดีแค่ไหนยังไงเราก็ผิดกันอยู่ดีนะคะ เพราะมันก็เป็นผัวเป็นเมียเป็นลิ้นกับฟันอยู่ดีนะคะ แต่ว่าเขาก็ดูแลดีมากๆนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็จะบอกว่ารักผัว <laughs> แค่นี้นะคะทุกคนค่ะไม่ได้มีสาระอย่างเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปวิดีโอนี้เก็บไว้นะคะ ให้มันเตือนนะคะ ของวันวาเลนไทน์ทุกปีนะคะ Anyway, love you so much. <laughs> Bye bye.